ข้าวในนาแลเหลียว ชูช่อน้อยค่อยเกี่ยว ค่อยเกี่ยวมาเกี่ยวเก็บไป พี่สาวเจ้าไปแอ่วไหน เปิ้นอยากเห็นเจ้าไป เจ้าไป ช่วยเกี่ยวเหมือนเคย หมอกขาวค่อยจางห่างหาย ส้มน้อยโตใหญ่ โตใหญ่ ค่อยให้เจ้าเก็บเอย จดหมายเล่าความมาเฉลย ว่าเฮาสบายแล้วเอย เจ้าเอย คงปิ๊กบ้านเฮา ไปเป๋นด็อกเตอร์ หรือเป๋นนักศึกษาตี้ใด เป๋นคุณนายบ้านใดบ้านใด ส่งเงินมามากพอแล้ว อยากให้ส่งตั๋วพี่ไป หรือรวยแล้วมีน้องใหม่ หลงลืมน้องสาว อ้ายไว้เปิ้นไปบวชแล้ว แม่มีคราวร้องไห้ แม่ร้องไห้คิดถึงคนไกล พี่สาวเจ้าไปแอ่วไหน ขี่รถเก๋งคันใหม่ คันใหม่ ค่อยให้เจ้ากลับ ไม่รู้ว่าร้องถูกหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเพลงนี้นะคะ ร้องตั้งแต่เด็กจนแก่เลยค่ะ อาบน้ำกันค่ะคุณผู้ฟัง แฮปปี้แฮปปี้วันหยุดนะคะ